เราจะมาพูดจุดเด่นของ Hario vหกสิบ เนี่ยนะครับเขามีจุดเด่นอะไรนะครับทำไมคนชิมกาแฟเนี่ยถึงนิยมใช้นะครับทำไมมันถึงเป็น vหกสิบ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับเราก็จะดูลักษณะที่มันเป็นเขาเรียกว่า cone shape ก็จะมีการตั้งองศาอยู่ประมาณ หกสิบ องศา อันนี้อันดับแรกนะทำไมมันถึงต้องตั้ง หกสิบ องศา เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการสร้างชั้นกาแฟที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างดีนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราชงกาแฟนะครับมันจะเป็นการกักแล้วก็สร้างชั้นกาแฟ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราจะเห็นได้ชัดๆเลยมีรูตรงกลางก็จะแตกต่างจาก pour over รุ่นอื่นนะครับแต่ว่าตัว vหกสิบ ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นรูเดียวนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า large single hole นะครับเป็นรูที่ค่อนข้างใหญ่จุดเด่นของเขาก็คือมันสามารถบังคับได้ว่าเฮ้ยเราต้องการให้มันไหลเร็วหรือไหลช้าก็ได้ไงต่อมานะครับที่แตกต่างจาก pour over รุ่นอื่นๆ ก็คือ ตัวด้านในเนี่ยนะครับที่เราเห็นเป็นคลื่นเนี่ยเขาเรียกว่า spiral lip ก็คือมันเป็นคลื่นตัวหนึ่งที่เอาไว้ให้กาแฟเนี่ยได้มี activity เวลาเราเทผงกาแฟลงไปเนี่ยแล้วก็เราเทน้ำลงไปในนี้ครับตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวทำให้กาแฟของเราเนี่ยมีการขยับแล้วก็ขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นตัว Spiral Lip ก็จะเป็นตัวหนึ่งช่วยให้ flow การไหลของน้ำเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็เป็นการขยายตัวของกาแฟก็สามารถทำให้ออกแบบอิสระมากขึ้นโอเคอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นนะครับของตัว vหกสิบ หรือ Hario vหกสิบ ของเรานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยเนาะเรามีข้อมูลหรือเทคนิคต่างๆ ในการชงกาแฟก็มาอัปเดตกันนะครับหรือใครมีข้อมูลอะไรดีๆ ก็มาแชร์กันนะก็ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย